ช่วง จี พี Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ภาพของชายใส่ชุดนักรบไทย โบกสะบัดธงชาติไทย พร้อมเสื้อรหัส เอส ซี สามสิบห้า บนสนามแข่งโมโต จี พี ในยุโรป นอกจากจะเป็นการประกาศให้โลกได้รู้ว่า ประเทศไทยก็คลั่งไคล้ศึกสองล้อทางเรียบ ไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้ว ยังสะท้อนถึงเรื่องราวน่าประทับใจข้ามทวีปของพงศ์ศรีราชา เซียนพระจากดินแดนภาคตะวันออก ที่ลงทุนลงแรง บินเดี่ยวสู่ยุโรป เพื่อส่งต่อแรงใจให้กับนักบิดไทยถึงขอบสนาม
สวัสดีครับผมพงศ์ศรีชาครับ ผมทำพระเครื่องอยู่ที่ศรีราชานะครับก็วงการพระเครื่องก็รู้จักกันดีในนามพงศ์ศรีราชานะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในใจนะครับก็คือชื่นชอบในความเร็วนะ โมโต จี พี นี่บอกเลยว่า ชอบมากๆเลยเราขึ้น Premier Class นี่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดอะครับและที่สำคัญนะเป็นความภาคภูมิใจนะครับบอกเลยผมใส่ชุดไทยไปเนี่ย ผมโบกธงไทยนะโอ้โหแบบมันปลื้มใจนะฮะทีแรกก็ไม่กล้าหลังๆรู้สึกว่ามั่นใจนะฮะก็ ก็ต้องต้องไปต่อนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ผมไปแล้วรู้สึกว่า ไปแล้วได้เพื่อนนะฮะเพื่อนต่างชาตินี่ผมได้เยอะมากเลย จากที่แบบเขาไม่รู้จักเราเราก็ไม่รู้จักเขาแต่พอผมโบกธงไทยไปเนี่ยเขา say hello เราเราได้เพื่อนได้มิตร เขาเรียกมิตรภาพในในคอเดียวกันนะในคอ โมโต จี พี ด้วยกันเนี่ย คุยแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยครับได้เผยแพร่ให้เขารู้ว่าเอ้ยคนไทยก็ไม่ธรรมดานี่คือความภาคภูมิใจของผมนะฮะ
จากความตั้งใจที่จะบินไปเชียร์นักแข่งไทย สมเกียรติจันทรา ในการแข่งขัน โมโต จี พี ที่ เรดบูลริง ประเทศออสเตรีย ทว่าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน เมื่อก้องสมเกียรติต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บและพลาดลงแข่งขันในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ดีความตั้งใจของพงศ์ศรีราชายังคงดำเนินต่อ
ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ไง เพราะว่าวางแผนไป สามสี่ เดือนแล้วสมสมเกียรติเขาเจ็บมาผมก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่เจอที่ออสเตรีย แล้วก็คงจะไปเจอที่ฮังการี แต่ความรู้สึกโอ้โหพอฮังการีประกาศมานี่ผมใจแป้วเลยคือผมหยุดไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างจ่ายไปหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเดินไปต่อฮะก็กลายเป็นว่าไปวันนั้นก็ไปเจอชิพนครินทร์ที่ออสเตรียที่เรดบูลลิงนะครับแล้วก็น้องเขาก็มาแข่งที่ฮังการีแล้วก็มีโอกาสได้ทักทายกันครับก็ดีใจครับชิพนครินทร์ก็เป็นนักแข่งที่เก่งคนหนึ่ง อย่างน้อยความภาคภูมิใจที่ผมได้โบกธงชัยสองสนามนะครับ สองสามสนามนี้ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ประสบการณ์และมิตรภาพบนสนามแข่งต่างแดน กลายเป็นอีกหนึ่งความทรงจำของพงศ์ศรีราชา ที่ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อปักธงชาติไทยในทุกเวทีการแข่งขันของมอเตอร์สปอร์ต ซึ่งเขาพร้อมที่จะส่งต่อกำลังใจให้กับคนไทยในทุกสนามแข่งขัน
สิ่งที่ได้อันดับแรกก็คือความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ไปโบกธงไทยนะครับให้ชาวโลกเขารู้นะครับว่าเราก็คนไทยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็อันที่สองนะก็คือเพื่อนนะครับที่ผมไปในทุกสนามเลยนะครับเข้ามาทักทายและพูดคุยแล้วก็ได้ connection อะไรใหม่ๆนะครับก่อนไปนี่รู้สึกว่าเราจะไปตัวคนเดียวมันแคบในวงแต่พอรู้จักคนโน้นคนนี้รู้ไปโน่นไปนี่รู้มันกว้างขึ้นไปเลยก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะไปเชียร์ โมโตจีพี นะครับไปบินเดี่ยวลักษณะแบบผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายนะครับเพราะว่าโลกโซเชียลไงแม้กระทั่งจอการจองตั๋วจองเครื่องบินเนี่ยง่ายเลยนะครับขอให้มีคุณมีความกล้าอย่างเดียวนะมีความกล้าอย่างเดียวที่จะไปนะครับบอกเลยว่าไม่ยากเลยนะครับหรือว่าอยากจะขอคำแนะนำจากผมนะฮะก็พอแนะนำได้นะครับก็ไปเป็นเพื่อนทีมเดียวกันหรือว่า คอยแนะนำกันก็ได้ครับจะได้เป็น หนึ่งเดียวของไทยนะที่ไปเชียร์นะครับ
เจอเซียนพระทั้งทีนะฮะก็เลยถามสักในการเดินทางทริปบินเดี่ยวเนี่ยพี่มีมีพระอะไรติดตัวหรือมีความเชื่อยังไงบ้างไหมฮะ
ครับ ครับ โอ้โหผมผมบอกเลยผมนิมนต์ไปตลอดนะหลวงปู่ทวดนะครับ ผมไปนอนหลายๆที่หลายๆคืนนะครับผม ผมไหว้เลยนะครับแล้วก็นึกถึงหลวงพ่อว่าอะไรนึกถึงขอให้เจอเพื่อนและมิตรดีๆเวลาทั้งการเดินทางทุกที่ขอให้ราบรื่นขอให้เจอมิตรดีเพื่อนที่ดีแค่นั้นนะครับนะครับการเดินทางรอบราบรื่นหลวงปู่ทวดนะครับที่ผมเรียนห้อยไปนะครับเป็นรุ่นสามรุ่นกรรมการนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เป็นที่นิยมเลยนะครับ